แล้วก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม GTA San Andreas นะครับผม ก็วันนี้ก็จะมาเล่นตามเนื้อเรื่องนะฮะ ก็ในที่เคยเล่น GTA มาเนี่ย ผมไม่เคยเล่นตามเนื้อเรื่องเลย Start Game New Game เป็นเมืองที่ยิ่งใหญ่ ใหญ่อยู่สมควรเลย ไม่ใหญ่หรอก <laughs> ก็เนื้อเรื่องมีอยู่ว่านะฮะ คือคลาจอห์นสันเนี่ย ก็คือน่าจะเป็นไอ้ตัวนี้แหละ ได้กลับมาจากบ้านเกิดนะ แล้วเจอ แล้วเขาได้รับรู้ข่าวว่าแม่ของเขาอะเสียชีวิตโดยถูกฆาตกรรม แต่ไม่มีร่องรอยการฆาตกรรมอะไรเลยจ้ะ ไม่มีร่องรอยการฆาตกรรม แต่บอกว่าฆาตกรรม ก็ได้ถูกฆาตกรรมอย่างไร้ร่องรอยนะฮะ ระหว่างทางถูกตำรวจ3นายเนี่ย จับพร้อมไปตำแหน่งอย่าเพิ่ง <laughs> รีบ ก็เนี่ยกำลังจะเดินทางกลับบ้านแล้วก็โดนตำรวจจับ3นายนะฮะ พร้อมขโมยกระเป๋าแล้วก็เงินของคลาจอห์นสันเนี่ย ตำรวจเก๋ป่ะเนี่ย ตำรวจเก๋ป่ะนี่ แล้วเอามาปล่อยกลางเมือง ลอสกาเอ๊ะไม่ใช่ลอสซันโตส นี่มันนักบอลนี่ เอ๊ะไม่ใช่ละ เอ๊ะทำไมไม่มีเสียงวะ ปรับ แอร์ไม่มีเสียงอะ แต่ว่าเรื่องเนี่ยเราต้องปั่นจักรยานกลับบ้านตามจุดที่เกิด ไม่ใช่ <laughs> เราต้องปั่นจักรยานกลับบ้านตามจุดที่บอกในแผนที่นะฮะ มันไม่มีเสียงอะ
You said you was innocent, Carl. You don't pass. See you around like a donut, Carl.
โอ้โห ไม่โยนลงมาอย่างนี้เลยเหรอ ไม่ทราบ ไม่โยนลงมาอย่างนี้เลย โอ้ยเหี้ยแล้วเนี่ยโอเค ก็เราต้องขับจักรยานไปตามจุดบอก จุดบอกแล้วมันอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยว น่าจะเป็น นี่ปะ นี่ปะ นี่ไงใช่ด้วยมันชื่อคลาจอห์นสันนะฮะ ใช่ป่าวะ กูรู้สึกว่ากูมั่วนะ มามั่วแป๊บนึงมัน ไม่ใช่ละ ผมนี่สมองไปหมดเลยตั้งแต่เล่นในไฟไหนอ่ะเสียงลงหน่อยเออ เสียงดังมาก โอเคครับน่าจะเป็น มัน อ๋อขับเร็วอย่างเงี้ยอ๋อ ก็ผมเพิ่งรู้นะว่า ไอ้ GTA เนี่ยมีเนื้อเรื่องด้วย Big Smoke แป๊บนึงก็อ่านเนื้อเรื่องก่อน ยกมือทำไม ไม่มีตำรวจพี่ใจเย็น Big Smoke เมื่อเขากลับถึงบ้านความทรงจำต่างๆ ก็ดังเข้ามา แล้วชายคนหนึ่งก็เข้ามา ต้อง ให้ดูก่อน พูดได้ จะสปอย มึงอย่าดราม่านะ มึงอย่าดราม่านะ นี่ไง ชิบหายแล้ว ก็มีชายคนหนึ่งเข้ามาฟาดหัวเขา ฟาดหัวฟาดหัว เอาสาด มันไม่ฟาด ไม่ได้ฟาดหรอกไม่ได้ดู เขาคือบิ๊กสโมกเป็น ผู้ใหญ่ใน Grove Street Family แก๊งเรา เป็นที่นับหน้าถือตาเป็นหมู่อย่างมาก และเขาจะพาเราไปไหว้ ศพ แน่ ไม่เน้น เราต้องชัดเจนพูดชัดเจน เสียงก็ไม่เปิดให้กูฟัง แม่มันหน้าตาโคตรเหมือนไอ้นี่เลยใครขับจ๊ะ นั่นกูขับ <laughs> ตายแน่ให้กูขับ มึงบ้าไปแล้ว เอ้าสาดนั่นไม่ให้ขับ มันก็จะให้ขับโถ เย็ดแก๊งมันมีผู้หญิงด้วย คุยอะไรกันไม่รู้งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งไม่ได้เปิดเสียงนะแต่มันไม่ได้ยินนะ มันบอกว่า เนื้อเรื่องมันบอกว่าเราไปไหว้ศพแม่ก็เจอ เครน เรว เครนน่าใครไม่รู้อะแม่งไม่เปิดเสียงให้ฟัง แม่งมีเรื่องกันเหรอเปิดเสียงไม่ได้นะ เสียงหมา ไม่เป็นไหนอะ อ๋อเป็นพี่สาวอ๋อ ยิงกันทำไม ไอ้ที่พาเรามาหา ศพแม่นี่นะแล้วก็อีก <laughs> ไอ้นี่ก็ยิงกูจังเลย มึงจะเลี้ยวมึงก็ไม่บอกกู แม่ อย่าตายนะ ไม่เอานะ ไปแล้ว แม่งเลี้ยวแล้วแม่งไม่บอกผมนะ แม่งไม่มีจุดมาร์กเลยว่าอยู่ตรงไหน แม่ คือทักษะการขับจักรยานของผมนี่ ระดับ ถือว่าเยอะกว่าพี่เอกนะ พี่เอก ขับเป็นคนที่ขับรถในฟาคายดี ผมก็ <laughs> เป็นคนที่ขับรถดี <laughs> กำลังจะพูด เดี๋ยว เปลี่ยน ขอ เลิกโม้ดีกว่ากู แม่งยิงโม้ยิงไอ้นี่ไปใหญ่ ไม่ได้ แม้แต่เสาไฟยังชนคิดดูดิ อ๋อเป็นไง แล้วเพิ่งจะมาดีตอนจอด วอด งงไปหมดแล้วอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวเล่าเนื้อเรื่องเมื่อกี้ก่อนนะฮะ คือ อะไร เยี่ยม โอเคขอเซฟก่อน ใครโทรมา รับยังไงวะ แท็บ กดทำไม เอากดแท็บรับ เพิ่งรู้ ได้คุยไหมนะ หน้ามึงนิ่งตลอดเวลาเลย เพิ่งมาอ่านนะเขาบอกว่าเวลาปั่นจักรยานหนีให้ปั่นในฟุตบาทที่มีเสา ไปป้องกัน ไว้ป้องกัน อยู่จะทำให้ ไอ้พวกที่ไล่ยิงเราอ่ะชนกับเสาไฟฟ้า พวกนั้นแทนที่จะชนเรา อ๋อไม่ทันแล้วล่ะ คุณแม่งขับบนถนนเลย <laughs> ไปไหนต่อฮะแป๊บนึง ตัดผมเหรอ โอเคโอเค อ๋อนี่ชื่อรีเดอร์นะฮะ จะพาเราไปตัดผม แต่ทำไมว่าผมออกจะเกรียน แล้วแนะนำให้ไปที่ร้านพิซซ่าเพื่อหาอะไรกินโดยคุณจะต้องรับพลังงานชีวิตไปด้วย ในชีวิตไม่มีพลังงานชีวิตหรอ ไม่มีพลังงานชีวิตเป็นหลอดเป็นหลอดหรอบ้าไปแล้ว ถ้าคุณไม่ได้กินอะไรเลยค่าต่างๆจะลดดังนี้แฟตคือไขมัน muscle มั้งอ่านไม่ <laughs> กล้ามเนื้อ ก็คือกะ muscle เนี่ยก็คือกล้ามเนื้อนะฮะ muscle มั้ง สตัม มิน <laughs> อะไรก็ไม่รู้ อ่านยากที่หมายเลย ก็คือแรงวิ่ง โอเค แม่เสียดายเลย แม่ให้ลงก็ไม่บอก <laughs> ไม่จอดขวางรถคันอื่นอ่ะเดี๋ยวจอดฮะเอามา โอเค ขอตัดผมหน่อย ว่าไงลูกเข้ามาเลย ทำลงผมมีตังค์อยู่300ตัดผมอะไรบ้าง300ยังไงหมดแม่ง <laughs> เอา <laughs> ก็ผิด แล้วไม่เวียนออกเองด้วยนะ แมวยังไม่ตัดเลย โอ้เจ็บคอช่วงนี้ เจ็บจริงๆนะเนี่ย ไม่แสบคอพูดไม่ค่อยได้นะ แสบคอ เจ็บปาก <laughs> เมื่อกี้นะฮะ หลังจากที่ไปทำภารกิจ แม่งได้ผลว่า แม่งกูคุยอยู่คนเดียว <laughs> ลืมอัด ไม่ได้ลืมอ่ะ คือผมอัดอยู่ใช่ไหม แล้ว คือผมอัดอยู่ใช่ไหมแล้วทีนี้ ไดซีแม่งเต็ม ผมเก็บไว้ในไดซีไง แล้วแม่งปรากฏว่าผมคุยอยู่คนเดียว <laughs> ไม่ได้ดูเลย คือดีแล้วครับเมื่อกี้ไม่ได้ทำภารกิจเสร็จนะฮะ พาแม่งไปลงคลอง พา ลีเดอร์แม่งพาไปลงคลอง รถแม่งพังภารกิจ mission fail ภารกิจ taking up โอเคครับก็ ให้เราไปพ่นสี ว่าแม่งพูดมากแล้ว โคตรแสบคอ เดี๋ยวขอพูดน้อยๆหน่อยนะครับ คือให้เราไปพ่นสเปรย์เนี่ย จุดสีฟ้า1สีม่วงน่าจะ3ที่จำได้นะ ไปตามทางตั้งแต่แรกก็จบแล้ว ดีนะเมื่อกี้ไม่ได้ทำ ภารกิจsuccess อะ success Look at the tag and เอาให้เราดูเขาไว้ว่าให้ต้องทำอย่างนี้ ไม่ได้อ่านเลย อ่ะ รถ เอาให้เราฉีด ตรงไหน ฉีดตรงนี้ โอเคไปขึ้นรถครับ ผมจำได้ว่า ทางที่ไปเนี่ยมันต้องขึ้นอันนี้ ไปทางนี้ง่ายกว่าเหมือนเดิมเหมือนกันอะ โอ้ ชนแม่งหมดอะ สำหรับใครที่เห็นว่าผมเล่นเกมนี้แล้วอย่าไปทำตามกันนะมันอันตราย ในชีวิตจริงแม่งไม่ได้มีรีเลือดรีอะไรนะ นี่ ผมว่าคอนโดบ้านนี่ก็ที่ร้านขายของมั้งแป๊บนึง เป็น แม่งชื่อป้ายไม่มี แม็กชานนะ อะไรไม่รู้ ผมว่าตึกนี้มันก็ใหญ่พอสมควรนะ ว่าแบบว่าแบบผมอะ มันก็ใหญ่พอสมควรเลย ใหญ่เหมือนกัน ถุยไม่ใช่ นอกเรื่องอย่าคิดมากนะอย่าคิดมาก จริงๆแล้วไม่ใช่ ผมมาเป็นคนดี <laughs> พวกนี้หาเรื่องเราต้องวิ่งหนีนะฮะ มึงวิ่ง ไม่ได้ทำนะ ขอโทษ โอเค แค่คอ แม่งมาแล้ว โอ้โห ถ้าจะมาเยอะขนาดนี้นะ ปีนได้ไหม <laughs> ปีนไม่ได้ กดโง่เลย โอเค ตรงไหน โอเค โอเคครับ ขึ้นรถดีกว่า หน้าแมว เอ้ย หลังที่จากผ่านสงครามมามากมาย รถคันนี้ก็ได้พบว่า ไม่มีแค่นี้ <laughs> ไม่พังหมดเลย กูไม่ได้ขับ ไม่มีหลักฐานกูลงรถแล้ว <laughs> รถแม่งพังไม่มีชิ้นดีเลย โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะเพราะว่าอัดมานานแล้ว ถ้าตัดคลิปน่าจะเหลือประมาณ20นาทีแต่ที่เล่นจริงๆคือ ประมาณนี้น่าจะเล่นมา40นาทีแล้วนะฮะ ก็ ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมผลงานของผมนะครับก็ฝากไปติดตามกันด้วยฝากไปกดซับกดแชร์กดไลค์คลิปด้วยนะ ใน channel Dying Heart นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่ ติดตามหรือว่ารับชมคลิปของผมนะครับผมก็ อย่าลืมกดซับกดแชร์กดไลค์คลิปล่างนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนสวัสดีครับ
Finding our truth in a hope of doubt, lying inside our.